ขอ unbox แป๊บหนึ่งนะครับ แต่ไม่มีใครส่งกีตาร์มานะ เป็นกีตาร์ที่อยู่ในร้านนะครับ และมันรอเจ้าของอยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเจ้าของทักมาถามราคาแล้วก็การ set up และการส่งมาสักพักแล้ว วันนี้พร้อมจะมาสู่ขอก็เลยโอนสินสอดมานะครับ fret12th Music Shop and More วันนี้เสนอตอนกีตาร์ YAMAHA F310 กีตาร์ที่ขายดีที่สุดตลอดกาล สั่งวันนี้ 2 ชั่วโมงทำเสร็จส่งเลยทันที ตัวนี้ไปลำลูกกานะครับ วันที่ 16 ตุลา วันหวยออกพอดีนะครับ 2568 ขอให้ถูกหวยทุกท่านนะครับ ส่วนผมเรียบร้อยไปแล้วครับ โดนรับประทาน unbox เรียบร้อยนะครับ ไม่มีมั่วนะครับ เสร็จแล้วทำการวัด action นะครับ action เป็นของโรงงานค่อนข้างสูงที่สายเบสนะครับ สายคอร์ดเกือบพอดี แม้ว่าจะเป็นกีตาร์ยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับ แต่แต่ละตัวเนี่ยมันไม่เท่ากันเลยนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยด้าน nut หลวมหมดเลยทั้งด้านสายคอร์ดและสายเบสนะครับ ทำการวัดคอด้วยไม้บรรทัดหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยคอตกท้องช้างเล็กน้อย แต่ผมจะยังไม่ขันนะครับ มันอยู่ในระดับที่เล่นได้สบายนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยกีตาร์จะท้องป่องแน่นอน เพราะว่าเป็นไม้อัดนะครับ ก็อาจจะ 4 ปี 5 ปีก็แล้วแต่การเก็บรักษานะครับพอมันป่องขึ้นมาสายมันจะสูงขึ้นแล้วเราก็ขันคอช่วยได้นะครับ อันนี้บอกเผื่อเจ้าของไปเลยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ป่องทุกตัว ยิ่งไม้อัดเนี่ยป่องได้เยอะและป่องเร็วกว่าไม้ solid นะครับ สาย 6 วัดได้เท่านี้นะครับ ไปจบที่จุดตกกระทบสาย 1 นะครับ ก็จะทำการถอดสายมานะครับ mark ด้วยเมจิกตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนสายและไม่ได้ติดปลั๊กไฟฟ้านะครับ ส่วนเพื่อนๆ น้องๆที่อยากเปลี่ยนสาย อยากติดปลั๊กไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็ไลน์มาคุยกันจะสะดวกที่สุด เพราะว่าจะได้ส่ง คลิปวิดีโอให้ดูนะครับ ทั้งตัวอย่างและก็คลิปกีตาร์ของคุณเองด้วย อย่างตัวนี้นะครับ เจ้าของได้ footage ทั้งหมดนะครับ ทำการแต่งฐานของ saddle นะครับ ตัวนี้ก็เป็น saddle ของ YAMAHA ไม่มีบากที่สาย 2 นะครับ แต่ผมเขียนเลขกำกับไว้แล้ว เวลาเปลี่ยนสายแล้วมันหล่นเนี่ยเราก็ไม่สับสนนะครับ เหลือขอบเมจิกไว้เล็กน้อยนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเราไม่ได้แต่งเยอะเกินไปและใส่กลับไปที่เดิม เรียบร้อยนะครับ ฝั่ง saddle ทำการทำความสะอาดเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ใหม่กระกองจริง แต่ก็ต้องใส่น้ำมันนะ เหมือนว่าไม้เนี่ยมันจะแห้งไปเรื่อยๆนะครับ การมีน้ำมันไปหล่อเลี้ยงมัน การ ชโลมน้ำมันนะครับ แต่ต้องถูกชนิดนะ ไม่ใช่น้ำมันอะไรก็ได้นะ แบบตัวนี้ใช้ lemon oil นะครับ ก็จะช่วยให้ไม้มันยืดหยุ่นนะครับทำการลบเหลี่ยมลบคมด้านนั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนถ้าคุณซื้อไปโดยที่ไม่ set up ไม่ได้มีใครแต่งให้นะครับ มันก็จะ คม แต่ว่ามันไม่ได้ว่าเล่นไม่ได้หรอก มันแค่คมนะครับ ก็อาจจะสูงเล็กน้อย ทนเล่นไปก่อนได้ พร้อมแล้วค่อย set up นะครับสำหรับตัวนี้ set up ไปเลยนะครับ ก็ทำการแต่งร่องของ nut ให้สูงเสมอกันทั้ง 6 เส้นนะครับ และกีตาร์ที่ซื้อกับ fret12th นะครับยังไง set up แล้วเนี่ยรับประกันให้เดือนหนึ่งอยู่แล้วนะครับหรือกีตาร์มีปัญหาทักมาได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการหลังการขายนะครับ ทำความสะอาดแล้วทดลองเล่นหน่อยนะครับตัวนี้ไม่มีภาคไฟฟ้าครับ ตัวนี้ Yamaha F310 นะครับกีตาร์ที่ขายดีที่สุดตลอดกาล ตัวนี้ไปลำลูกกานะครับสั่งวันนี้ส่งวันนี้เลยวันที่ 16 ตุลา 2568 ราคาณวันนี้นะครับ 4,850 ตัวนี้ set up เพิ่มรอ 2 ชั่วโมงแล้วส่งเลยส่ง Grab วันนี้เลยได้เลยวันนี้ set up เพิ่ม 500 แต่ถ้า set up ทีหลัง 600 กีตาร์ข้างนอก set up 600 นะครับเริ่มต้น 600 นะฮะตัวนี้กีตาร์ใหม่ซื้อกับ fret12 หรือว่าเพื่อนๆซื้อกีตาร์ใหม่แล้วให้ส่งมาที่ fret12 ก็ได้นะมา set up เพิ่มนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนสายนะแล้วก็เดี๋ยวมีถุง ตรงรุ่นเทาดำนะฮะส่งให้ เจ้าของตอนนี้จบไปที่ 5,350 จาก 4,850 บวก 500 แล้วก็ Grab เก็บปลายทางหรือว่าส่งต่างจังหวัดก็ส่ง KEX บวก 500 บาทนะครับ หลังจากรับชำระแล้วเนี่ยก็ไม่เกิน 24 ชั่วโมงพร้อมส่งนะฮะอันนี้บอกก่อนเลย หรือว่าไม่ set up ส่งได้เลยนะครับฟังเสียงหน่อยมาตรฐานสบายๆ คือ YAMAHA เนี่ยเพื่อนๆถ้าซื้อนะน้องๆเพื่อนๆซื้อกับตัวแทนซื้อตามศูนย์ใหญ่เนี่ย ให้ได้ของแท้บางทียังไม่ต้อง set up ก็ได้ของแท้สังเกตง่ายๆมีกระดาษไขต้องยี่ห้อนี้ด้วยนะ ยี่ห้ออะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ย สีน้ำตาลแล้วก็สีเขียวนะ CVCI เฮ้ยเขาเปลี่ยนยี่ห้อป่ะวะต้องมีกระดาษไขหุ้มสายต้องมีคู่มือ นะครับ คู่มือมีหลายภาษานะแต่ไม่มีภาษาไทยและจะต้องมี QR code อันนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆซื้อมีกล่องเนี่ยมันจะมีประแจ L นะอยู่บนหัวกล่องด้านใน QR code อันนี้ ไม่มีอย่าซื้อเดี๋ยวโดนของปลอม แล้วก็มีประแจอยู่ด้านในอันนี้บอกเผื่อเจ้าของเดี๋ยวเอาถุงเดี๋ยวเอาให้ดูนะฮะ แจอยู่นี่ แต่ถ้าขันไม่เป็นอย่าเพิ่งขันเล่นให้ผู้เชี่ยวชาญขันนะครับเดี๋ยวมันจะผิดเพี้ยนไปมากแล้วเดี๋ยวเล่นไม่ได้แล้วต้องมาพบช่างนะฮะอ่ะฟังเสียงหน่อย ตัวนี้ไปลำลูกกา สั่งวันนี้ได้วันนี้เลย เรียบร้อยไปหาเจ้านายของคุณ ไป เรียบร้อยนะครับ และนั่นคือ YAMAHA F310 กีตาร์ที่ขายดีที่สุดตลอดกาลนะครับ ขายต่อก็ง่ายนะ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวแพ็คให้เหมือนใหม่อย่างเดิมนะครับ ก็จะมีกระดาษที่ห่อสายเอาไว้นะครับ แล้วก็ถุงโฟมและคู่มือนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันจะต้องมีอะไรบ้างสำหรับกีตาร์ YAMAHA แท้ๆนะครับ และสำหรับล็อตนี้แถมกระเป๋าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมี F310 อีกตัวให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวลงติดๆกันไปเลยนะครับ ก็ซื้อที่ไหนก็ได้นะครับ หรือซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้ อย่างที่ผมย้ำในบางคลิปนะครับว่าเมื่อเราอยากเล่นกีตาร์อย่ารอให้ความอยากมันหายไป ซื้ออะไรก็ได้ไปตามงบไม่ต้องแพงนะฮะ แต่มีตังค์เมื่อไหร่นะครับ อยากทุ่มเทอยากจริงจังเนี่ยมันมีตั้งแต่ราคาหลักหมื่นยันหลักแสนให้เลือกแน่นอนนะครับ ขอให้มีความสุขกับการเล่นดนตรีทุกท่านนะครับ และกีตาร์ดีๆ มีให้ดูทุกวันที่นี่กับ fret12th Music Shop and More
เดินทางสู่ลำลูกกาครับ
ตัวนี้ส่งแกร็บนะครับแป๊บเดียวถึงเลย
เรียบร้อย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ